ไวรัลซึ้งพ่อป่วยหนักสู้สุดใจเพื่อมาร่วมงานแต่งลูกชายทำตามสัญญาภรรยาผู้ล่วงลับจะดูแลลูกให้ดีอยู่เห็นวันที่เป็นฝั่งเป็นฝา ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูไวรัลชวนซึ้งค่ะเมื่อคุณพ่อท่านหนึ่งในมณฑลซานตงประเทศจีนสู้สุดใจแม้ป่วยหนักเพื่อให้มีแรงเข้าร่วมงานแต่งงานของลูกชายแม้จะแค่ไม่กี่นาทีก็ตามเรื่องราวเบื้องหลังของคุณพ่อเต็มไปด้วยความยากลำบากหลังจากภรรยาเสียชีวิตเขาดูแลลูกชายเล็กๆเพียงลำพังเขายอมทำงานหนักทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างทำไร่ทำนาและโรงงานเพื่อรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับภรรยาว่าเขาจะเลี้ยงดูลูกชายให้ดีที่สุดจนถึงวันที่ลูกชายเป็นฝั่งเป็นฝาแต่ดูเหมือนโชคชะตาจะเล่นตลกเมื่อถึงเวลาที่ลูกชายจะแต่งงานผู้เป็นพ่อกลับล้มป่วยลงเพราะความเหนื่อยล้าที่สะสมมานานหลายปีดังนั้นคุณพ่อจึงทำทุกวิถีทางเพียงเพื่อจะได้เห็นลูกชายแต่งงานด้วยตาตัวเองด้านลูกชายเองก็ต้องการให้พ่ออยู่ร่วมในวันสำคัญของเขาเช่นกันเพราะพ่อเป็นที่พึ่งเพียงคนเดียวในชีวิตของเขาดังนั้นเขาจึงทำงานอย่างหนักเพื่อจ่ายค่ารักษาให้พ่อแม้ว่าตัวเขาจะลำบากต้องคอยดูแลทั้งแฟนสาวและพ่อที่ป่วยโชคดีที่ฝ่ายหญิงเข้าใจแม้เธอจะเผชิญคำคัดค้านมากมายแต่ก็ยังคงจับมือของเขาเดินเข้าพิธีวิวาห์ด้วยกันในงานแต่งงานเจ้าบ่าวและเจ้าสาวค่อยๆเดินไปหาคุณพ่อหนุ่มสาวค่อยๆคุกเข่าลงเพื่อทำความเคารพทำให้ผู้เป็นพ่อซึ้งใจอย่างมากแม้ร่างกายของเขาจะอ่อนแอแต่คุณพ่อก็ยังคงอดทนนั่งอยู่บนเวทีนานสามนาทีเพื่อให้พิธีแต่งงานดำเนินไปอย่างสมบูรณ์แขกที่มาร่วมงานต่างซาบซึ้งใจกับภาพดังกล่าวต่างก็รู้สึกประทับใจกับความพยายามของคุณพ่อความกตัญญูของลูกชายและความดีของเจ้าสาวจึงนำเรื่องราวมาแบ่งปันบนโซเชียลและกลายเป็นเรื่องราวชวนซึ้งให้กับหลายๆคนขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ